I'ma try it out. I'ma try it out. I'ma try it out.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงมาตามคลิปค่ะ
Hot Wheels พี่คุกกี้
ก็ช่วง Hot Wheels ของเราในวันนี้ พามาดูตามคลิปเลยที่ต่างประเทศของเราที่เราเคยดู
เฮ้ยแล้วที่ประเทศไทยมีด้วยเหรอ
มีสิไปดูกัน พี่เล็กคะ Hot Wheels ของเราในวันนี้คืออะไรคะ
ครับก็ของเราเนี่ยเขาจะเรียกว่างานเคลือบฟิล์มลอยน้ำถ้าทางที่เขาเรียกกันในศัพท์ช่างก็คือ water film นะครับผม
ที่หนูเคยเห็นในคลิปวิดีโอเลยคือมีฟิล์มวางอยู่บนน้ำและจุ่มวัสดุต่างๆลงไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างนั้นเลยฮะครับผม
โอ
อืม้ ตัวฟิล์มมันคืออะไรอะคะพี่
ถ้าเราเห็นเนี่ยโดยที่ไม่รู้จักเนี่ยมันจะเป็นเหมือนถุงกระดาษถุงก๊อบแก๊ปอย่างเงี้ยฮะบางๆนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะลอยอยู่บนน้ำนะครับแล้วก็ใช้เคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าตัวสเปรย์ขยายฟิล์มนะครับในการสเปรย์พ่นลงไปบนเนื้อฟิล์ม
อืม อืม
แล้วก็ทำให้ชิ้นงานเนี้ยจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็สามารถเกาะ ลงบนชิ้นงานได้ความคงทนเนี่ยอยู่ที่ตัวการรองพื้นนะครับคือเราใช้ตัวรองพื้นเนี่ยที่เราเรียกว่าตัว primer เขาจะมีหน้าที่เนี่ยในการระเบิดโมเลกุลผิว นะครับให้พลาสติกประเภท
อืม
ABS หรือ PP เนี่ยเขาขยายตัวแล้วทำการเคลือบ
ค่ะ
หรือว่ารองพื้นเนี่ยได้ด้วยการเกาะในตัวนั้น
เหมือนทำให้ตัวฟิล์มมันยึดเกาะกับตัววัสดุมากขึ้นใช่ไหมคะ
ยึดเกาะไว้ก่อนครับหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะปิดผิวด้วยตัวโพลียูรีเทนนะครับผม
แล้ววัสดุที่เคลือบได้นี่ มีอะไรบ้างอะคะ
ทุกอย่างเปลือกไข่ พลาสติก ขวดน้ำ ABS PP นะครับยก
วัสดุบนโลกทุกอย่าง
บนโลกใบนี้ยกเว้น
ยกเว้น
ยางหนัง
หรือพลาสติก
หรือผ้าที่เป็นลักษณะนุ่มยืดหยุ่นใช่ใช่ครับ
อ๋อ ยืดหยุ่นนุ่มๆอย่างเงี้ยเคลือบไม่ได้
เคลือบไม่ได้ครับผม
หนูอยากเห็นแล้วว่าไอ้ที่พี่บอกว่าจุ่มๆอ่ะมันทำยังไงพี่พาหนูไปดูได้ไหมคะ
ได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันที่ห้องครับผม
ไปเลยอุ้ยพี่พาเข้าห้องด้วย
ครับผม <laughs>
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการ Water Film ของพี่เขาแล้วค่ะขั้นตอนแรกของการทำ Water Film นี่คืออะไรคะพี่
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องนำวัสดุชิ้นงานที่เราจะเคลือบนะครับมาทำการระเบิดโมเลกุลผิวก่อน
ค่ะ คุณผิว
ด้วยการทำยังไงอะคะพี่
โดยการทำเราต้องดูว่าพลาสติกประเภทนั้นเนี่ยเป็นพลาสติกประเภท PP หรือว่า ABS นะครับในส่วนของพลาสติกประเภท PP เราจำเป็นต้องระเบิดโมเลกุลผิวโดยวิธีการใช้เจ้าตัวเคมีที่เรียกว่า
ค่ะ
primer
ค่ะ
ในการระเบิดโมเลกุลผิว แล้วให้มันเป็นยึดเกาะก่อนที่จะทำการรองพื้นด้วยตัว washing primer นะครับ
คือขั้นตอนนี้ก็คือมี2ตัวที่ต้องทำ
ถูกต้องครับ2ตัว
พี่คะแล้วเราจะดูยังไงอะคะระหว่างพลาสติกที่เป็น PP กับ ABS เนี่ย
โอเคดูไม่ยากครับพลาสติกที่เป็น PP เนี่ยนะให้สังเกตกับพื้นผิวของเขาเนี่ยเขาจะเรี
ค่ะ
ค่ะ
ยบเนียนสวย เหมือนอย่างเงี้ย
อ่า
นะ
อ่
ค่ะ
ฮะ
า
ทีนี้
อุ้ยเข้าใจง่ายอ่ะ
เข้าใจง่ายครับจะเรียบเนียนสวยแล้วก็จะบางๆนะครับเป็นพลาสติกที่สามารถทำสีได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับโดยไม่ต้องผ่านการตัว primer
ค่ะ
ค่ะ
แต่เจ้าตัว PP นี้เนี่ยมันเป็นพลาสติกประเภทผิวที่ค่อนข้างเป็นลักษณะเหมือนหนังช้างเป็นผิวที่พิมพ์ลายตัวนี้จำเป็นต้องใช้เจ้าตัว
อืม
ไทเมอร์
primer ถูกต้องครับ
อืม
งั้นเราเข้าไปดูกันเลยค่ะพี่
โอเคถ้างั้นเชิญเดี๋ยวช่างรอแล้วครับ
เลย
เชิญครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าขั้นตอนของการ washing primer นะครับเมื่อกี้ที่วัสดุที่เราบอกว่ามันเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องระเบิดโมเลกุลผิวก่อนโดยการใช้เจ้าตัว primer ที่พูดมาเมื่อกี้นี้นะครับผมกลิ่นอาจจะแรงนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวให้ช่างเขาทดสอบให้ดู เมื่อเราพ่นเจ้าตัว primer เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องทิ้งชิ้นงานไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับเพื่อให้เขาเซ็ตตัวเพื่อให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วเราค่อยมาเข้าขั้นตอนที่2นะครับโดยการทำวิธีการที่เรียกว่า washing primer
ค่ะ
นะครับ
อืม
เรียนเลยค่ะ
ต่อไปครับเป็นขั้นตอนที่3นะครับจะเป็นการพ่นสีรองพื้นก่อนนะครับการพ่นสีรองพื้นเพื่ออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การพ่นสีรองพื้นเนี่ย Kevlar เนี่ยมันจะเป็นฟิล์มใสถ้าเกิดว่าเราพ่นสีรองพื้นให้เป็นสีดำลายก็จะออกมาเป็นดำพ่นสีรองพื้นให้เป็นสีขาวลายเขาก็จะออกมาเป็นสีขาวนะครับ
เหมือนให้ลายมันชัดเจนยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับบางคนชอบสีแดงสีขาวสีดำวันนี้เราจะโชว์ในการพ่นฟิล์มที่เป็นสีดำ
อืม
นะ
อืม
ลายเคปลาสีดำเลยนะคะ
โอเค ถูกต้องครับสำหรับขั้นตอนนี้น้องๆสามารถทำได้
เฮ้ยหนูได้เล่นแล้วใช่ไหม
นะครับ ได้เล่นครับแน่นอนเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปให้เล่น
ค่ะ
ด้านในเลยครับ
งั้นพวกเราลุย
โอเคครับ ก็หลังจากนี้เมื่อพ่นเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในส่วนของการตัดฟิล์มนะครับผม
งั้นไปลุยตัดฟิล์มกันต่อค่ะ
ครับ
พี่คะอันนี้คือแผ่นฟิล์มที่เราใช้จุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะมาสอนวิธีการตัดฟิล์มเราจะต้องตัดเผื่อขอบเขาไว้นิดนึงนะครับ
ประมาณ
สัก 2-3 เซน นะครับต่อละข้างนะครับ
ก็คือเทียบดู
เทียบดู
ก็ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เราก็จะได้แผ่นฟิล์มประมาณนี้ ให้เข้ากับชิ้นงานเกินมานิดนึง
ใช่ ถูกต้องเราก็มาทำการกั้นขอบฟิล์มครับเพื่อไม่ให้ตัวเนื้อฟิล์มมันขยายใหญ่จนเกินไปแล้วทำให้สเกลฟิล์มมันยืดออก
ฟิล์ม อ๋อเพราะที่พี่บอกว่ามันจะต้องมีฉีดให้น้ำยาขยายไอตัวฟิล์มขยายใช่ไหมคะ
นึกออกไหม ถูกต้อง ครับ
กั้นยังไงเอ่ย
วิธีกั้นนะครับติดสกอตเทปเลยครับติดอย่างนี้
อ๋อติดง่ายๆเลยอย่างนี้
ติด4มุมหรือ2มุมก็ได้แต่ว่าเราติดแค่2มุมก็พอ หลังจากนั้นเราก็เตรียมนำฟิล์มลงในบ่อจุ่มได้เลย
เป็นขั้นต่อไปตอนต่อไปแล้ว
ใช่จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วครับ
ไปค่ะลุยกัน
โอเค
พี่คะเมื่อไหร่หนูจะได้จุ่มล่ะคะพี่
โอเคถ้างั้นเรามาจุ่มกันเลยดีไหมครับ
ดีค่ะ
ก่อนอื่นที่จะจุ่มฟิล์มนะครับต้องเตรียมผ้าปิดจมูกก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเจ้าสเปรย์ขยายฟิล์มตัวนี้แสบจมูกนะครับแล้วก็นำฟิล์มลงน้ำเรามาเริ่มกัน เราจะทิ้งฟิล์มลงน้ำไว้ไม่เกิน1นาทีหลังจากนั้นแล้วเมื่อฟิล์มเขาได้ค่าเซตตัวอย่างดีแล้วเนี่ยเราถึงจะทำการสเปรย์ขยายฟิล์ม
ค่ะ
เพื่อให้ตัวสเปรย์เนี่ยเป็นการยึดเกาะกับเจ้าตัววัสดุนี้นะครับก็ต่อไปก็จะเป็นการสเปรย์ฟิล์มนะครับก็เป็นตัวนี้จะเป็นสเปรย์ขยายฟิล์มนะครับก็พ่นลงบนเนื้อฟิล์มนะครับ
อืม อืม
หลังจากเมื่อพ่นแล้วนะครับให้สังเกตจากเนื้อฟิล์มเขาจะเริ่มตึงแล้วก็ชิ้นงานจุ่มลงได้เลยครับ
จุ่มได้เลย
นี้จุ่มได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ 45 องศาทำมุมเอียงนะครับ
ค่อยๆจุ่ม
ตรงนี้ปะคะพี่
ค่อยๆ
ได้ครับผม
จุ่มมาเลย
นั่นแหละครับ
สะบัดสะบัดซ้ายขวา
แล้ว
อ่ะปัดเนื้อฟิล์มออก
แกว่ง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 
นะ
แกว่งแกว่ง
แกว่งแกว่งครับอ่ะโชว์ฟิล์มได้เลยครับ
แอบเยอะนิดนึง
โอ้คุณผู้ชมคะทำง่ายมากเลยค่ะนี่ขนาดหนูจุ่มครั้งแรกนะคะผลงานอาจจะออกมาไม่สวยมากแต่วิธีการทำง่ายมากเลยคือหนูแค่จุ่มลงไปอย่างเงี้ยแกว่ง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 เอาขึ้นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยมันยังมีติดอยู่ที่นิ้วหนูด้วยแต่ว่าพี่เขาบอกว่าใช้ทินเนอร์
ทินเนอร์ครับ
เช็ดก็ออกแล้วค่ะมันจะเป็นแบบเหนียวเหนียวแบบนี้พี่คะแล้วเสร็จจากตรงนี้คือหนูใช้งานได้เลยเหรอคะ
ยังครับคือตัวนี้เราไปทำการจุ่มลายแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการเคลือบผิวก่อนเพื่อให้เกิดความมันวาว
อ๋อ
นะครับ โดยวิธีการใช้เจ้าตัวโพลียูรีเทนนะครับในการเคลือบผิวนะครับ เราจำเป็นต้องรอจุ่มฟิล์มเนี่ยทิ้งไว้ในน้ำเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อื
เมื่อออกจากแล้วเนี่ยมันจะมีคายกาวที่เป็นยางๆเนี่ยออก
ม
เมื่อคายกาวออกปั๊บเนี่ยเราทำการแลกเกอร์ได้นะครับ หลังจากแลกเกอร์แล้วเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนของการ อบอุณหภูมิอีกประมาณ 2 วัน
อื
นะครับเข้าตู้อบนะครับ
ม
แล้วก็ถึงจะทำการปัดเงา หรือ QC เก็บงานส่งลูกค้าได้นะครับ
แล้วอย่างนี้เบ็ดเสร็จแล้วลูกค้าจะสั่งหนึ่งตัวหนึ่งชิ้นเนี่ยมาจุ่มเนี่ย
อืม
จ้ะ
อืม
กี่วันคะได้
ระยะเวลาในขั้นตอนที่เราทำงานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4-7 วัน
ก็ไม่นานนะ
นะครับ
อืม
ครับ
โหยอย่างนี้หนูก็เอารถบิทเทิลพี่แป้งมาทำได้อะดิ
ปรึกษาเขาหรือยังเขาอนุญาตให้แกะหรือเปล่าแล้วช่างเชิงเขาแกะได้หรือเปล่าไม่รู้
แกะได้ไหมคะ
เลย
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเรามีทีมงานช่างนะครับที่เขาชำนาญงานในด้านการแกะรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ รถยุโรปนะครับ อาทิเบนซ์นะครับBM Volvo นะครับ แล้วก็รถญี่ปุ่นบ้านเรานะครับ Honda Toyota เหล่านี้เนี่ยเราสามารถแกะได้โดยมีช่างที่มีความชำนาญในงานในด้านนี้นะครับ
ตอนนี้แฟนรายการสนใจแล้วค่ะพี่เล็กติดต่อที่ไหนคะเนี่ย
ครับก็ ในเว็บไซต์นะครับ www.lek-kevlar.com
ค่ะ
อืม
นะครับหรือแฟนเพจนะครับ lek-kevlar.com เช่นเดียวกัน หรือเบอร์โทรศัพท์ ที่ขึ้นอยู่นะครับ 081 632 9659 เราเปิดบริการทำการทุกวันครับผม
อืม อื
ค่ะ
ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
แต่ตอนนี้สาวเราเชิญรออยู่ไปชมกันค่ะ